สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมก็จะมีควันหลงจากศึกกีฬาซีเกมมาฝากกันดังเช่นเคย โดยในคลิปนี้จะเป็นคอมเมนต์ของแฟนลูกยางชาวเวียดนาม หลังเกมวอลเลย์บอลหญิง ที่ทีมชาติของพวกเขาแพ้กับทีมชาติไทยของเราไป 3-1 เซต ซึ่งในแมตช์นี้แม้ว่าจะเป็นความพ่ายแพ้อีกครั้งของทีมชาติเวียดนามที่มีต่อทีมชาติไทย แต่ว่าแฟนวอลเลย์บอลของพวกเขาก็ดูจะรู้สึกพึงพอใจกับผลการแข่งขันที่ออกมานี้อย่างมาก เพราะว่ามันถือเป็นการได้เซตจากทีมชาติไทยชุดใหญ่เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี 2011 เป็นต้นมา ซึ่งจากตรงนี้พวกเขาจะมีมุมมองหลังเกมแมตช์นี้อย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเราลองไปฟังบางความคิดเห็นจากพวกเขากันดูครับ โดยชาวเวียดนามคนแรกเนี่ยได้มาคอมเมนต์ด้วยความยินดีว่า หลังจากผ่านไป 11 ปี เวียดนามก็สามารถชนะไทยได้ 1 เซตแล้ว ส่วนคนต่อมาก็กล่าวเพิ่มเติมด้วยว่า มันเป็นประวัติศาสตร์ด้วยที่ไทยทำได้ไม่ถึง 20 แต้มในการเจอกับเวียดนาม ส่วนคนต่อมาก็คอมเมนต์ต่อไปว่า เวียดนามได้แสดงสปิริตและก็รูปแบบการเล่นที่ดีมากในการเผชิญหน้ากับเพื่อนบ้านที่คุ้นเคยที่แข็งแกร่งกว่าเราอยู่เสมอ นี่มันเป็นชัยชนะเซตแรกนับตั้งแต่สมัยของงอกฮัวในซีเกม 2011 แม้ว่าเราจะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ แต่มันก็แสดงให้เห็นถึงความก้าวหน้าอย่างเห็นได้ชัด เราแพ้เพียงเพราะว่าทีมชาติไทยนั้นแข็งแกร่งเกินไป และพรพรรณก็มีการเล่นลวงที่หลากหลายเกินไป ดังนั้นการบล็อกของเวียดนามจึงเป็นเรื่องที่ยากมาก ซึ่งคนต่อมาก็ได้กล่าวเพิ่มเติมในเรื่องนี้ว่า ถ้าในวันนี้เวียดนามนั้นมีบอล2อย่างพรพรรณไทยก็อาจจะโชคร้ายก็ได้ ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มองด้วยว่า ทีมชาติไทยชนะเพราะว่าบอล2นี่แหละพรพรรณนั้นน่ากลัวมาก ส่วนคนต่อมาก็ได้กล่าวถึงเกมในแมตช์นี้ว่า แมตช์นี้เราทำให้ทัดดาว หัตถยาและก็ปิยนุชต้องทำงานกันอย่างหนักในการเล่นกับเวียดนามด้วย พรพรรณผ่านบอลยากๆ แต่เวียดนามก็ยังคงสามารถบล็อกได้ดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งบอล3 เมตรของชัชชุอร ส่วนชาวเวียดนามคนต่อมานี่ได้มากล่าวด้วยความหวังว่า มันคงแฟร์นะที่จะพูดว่าเวียดนามสามารถฝันถึงเหรียญทองซีเกมในครั้งหน้าได้ถ้าเรามีการลงทุน พวกเธอตีกันได้ดีมาก ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาก็กล่าวเพิ่มเติมว่า ถ้าคุณต้องการเหรียญทองก็ต้องฝึกซ้อมการเล่นเพื่อทำลายบอลแรก แต่ถ้าบอลแรกของไทยนั้นสวยงาม เราจะไม่สามารถต้านทานได้ ในขณะที่ชาวเวียดนามคนต่อมานี่ก็ได้มองว่า เราสามารถเล่นกันได้ดีมาก แค่โฟกัสมากขึ้นในการเล่นเกมรับ และก็การเซตที่มันหลากหลายมากขึ้น แล้วเราจะสามารถคว้าเหรียญทองในปีนี้ได้เลย ซึ่งคนต่อมาก็ได้มองถึงความพ่ายแพ้ของทีมชาติเวียดนามในแมตช์นี้ว่า เซตที่ 4 เราแพ้ให้กับไทย เพราะว่าไม่มีความหลากหลายและก็ความแม่นยำในการตีที่เพียงพอ ซึ่งตรงนี้คนต่อมาก็มากล่าวเพิ่มเติมว่า ก็ทีมหนึ่งมันระดับเอเชียกับอีกทีมหนึ่งระดับ VTV ครับ มันเป็น2ระดับที่แตกต่าง ส่วนคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์ไปถึงจุดอ่อนของเวียดนามว่า ถ้าทีมชาติไทยนั้นเล่นบอลสั้น เราจะตาย ส่วนคนต่อมาก็มองรูปแบบการโจมตีของทีมชาติไทยว่า ไทยมักมีการเล่นที่มุ่งหน้าไปที่ทุยอยู่เสมอ และมันทำให้เราต้องเสียไปหลายคะแนนในช่วงท้ายเซตจนทำให้เราต้องแพ้ แต่ระดับของไทยมันไม่ได้เหนือกว่าเรามากนัก ส่วนคนต่อมาก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมไปถึงเซตที่พวกเขาเอาชนะไทยเราได้ว่า ไทยเนี่ยไม่ได้พิจารณาเราเป็นคู่ต่อสู้ แต่ว่ามีสกอร์ 25-14 นะ ซึ่งคนต่อมาก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมถึงความพ่ายแพ้ในเซตที่ 2 นี้ของไทยเราด้วยว่า ฉันไม่เคยเห็นไทยโดนรุมโทรมแบบนี้เลย แต่ทีมของพวกเขาก็แข็งแกร่งกว่า U23 ในปี 2019 ส่วนคนต่อมาก็คอมเมนต์เพิ่มเติมไปอีกว่า มันต้องยอมรับนะว่า แมตช์นี้เวียดนามทำให้ OH แล้วก็ OP ของไทยต้องเหงื่อตก ส่วนชาวเวียดนามคนต่อมานี่ก็ได้มองว่า ถึงจะพ่ายแพ้ แต่ว่าคนไทยก็คงต้องกลัวเราจะโค่นบัลลังก์ในรอบชิงชนะเลิศ พวกเขาดูกระสับกระส่ายกันจริงๆ เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็มองด้วยว่า วันนี้ผู้เล่นเวียดนามสามารถทำได้ดี ในขณะที่ไทยนั้นดูประมาทเล็กน้อย สาวๆของไทยชุดนี้ยังไม่ดีกว่า 6 ผู้เล่นในตำนาน ซึ่งคนต่อมาก็กล่าวเพิ่มเติมในเรื่องนี้ว่า เมื่อกองเชียร์เวียดนามตบมือตะโกนเชียร์อย่างดุดันกันยิ่งขึ้น มันก็เห็นได้เลยว่าผู้เล่นไทยนั้นมีจิตใจที่อ่อนแอ ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์แซวอัจฉราพรที่เคยบอกว่าฟิลิปปินส์นั้นเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวที่สุดของไทยครับว่า ตอนนี้คุณมีเวียดนามอยู่ในสายตาหรือยังอัจฉราพร เวียดนามไม่ใช่ทีมที่ง่ายที่จะเล่นด้วยนะ ส่วนคนต่อมาก็คอมเมนต์เพิ่มเติมถึงทีมชาติเวียดนามว่า เราเล่นกันได้เยี่ยมมาก อยู่ในระดับเดียวกันกับทีมชาติไทยเลย ทีมชุดนี้จะสามารถไล่ตามไทยได้ มันไม่ห่างไกล ส่วนคนต่อมาก็มองถึงการจัดการทีมชาติไทยถ้าได้เจอกันในรอบชิงว่า พลังหลักของไทยนั้นคือชัชชุอร เราต้องกดเธอให้เหนื่อย และในตอนท้ายเราก็ทุ่มสุดตัวแล้วเก็บกวาดโอกาสมาให้ได้ ซึ่งคนต่อมาก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมว่า ชัชชุอรนั้นแข็งแกร่งมาก เธอเล่นได้ดีมากเลย ส่วนคนต่อมาก็มีมุมมองถึงแมตช์นี้ว่า โดยทั่วไปแล้วเวียดนามสามารถเล่นได้อย่างเชื่อมั่นในการเจอกับไทย และไทยก็อาจจะมีเรื่องของจิตวิทยาเข้ามามีส่วนในเซตที่ 2 จากเสียงเชียร์ที่น่าตื่นเต้นของผู้ชมชาวเวียดนาม แต่ก็ต้องยอมรับว่าไทยนั้นรู้จักสร้างความได้เปรียบจากโอกาสที่ได้รับมากกว่าเวียดนาม โดยเฉพาะอย่างยิ่งคู่ MB ของไทยที่เหนือกว่าของเวียดนามมากในแมตช์นี้ แต่จากตรงนี้ชาวเวียดนามคนต่อมาก็คอมเมนต์แย้งในเรื่องนี้ไว้นิดหนึ่งแล้วว่า มันไม่สามารถตำหนิ MB ฝั่งเราได้เลยนะ เพราะว่าบอล2ของอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยโจมตีได้อย่างรวดเร็วแล้วก็แข็งแกร่งกว่า ที่เราไม่สามารถติดตามได้ทันเหมือนปกติ เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็กล่าวเสริมด้วยว่า ต้องยอมรับเลยนะว่า speed ในการผ่านบอลของไทยนั้นรวดเร็วมาก ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ว่า ในรอบชิงชนะเลิศเราจะมีโอกาสที่จะชนะไทยได้นะ เกมนี้เซต4เกือบจะลากไปเซต5ได้อยู่แล้ว มันจึงดีมากถึงแม้ว่าจะแพ้แต่ว่าเชิดหัวได้ ซึ่งคนต่อมาก็ได้กล่าวเพิ่มเติมว่าเซตที่4เราเล่นได้สูสีกับไทยเลย หวังว่าเราจะรักษาขวัญกำลังใจนี้เอาไว้ได้ ไทยจะต้องเจองานยากในรอบชิง ส่วนคนต่อมาก็ได้กล่าวเพิ่มเติมในเรื่องนี้ไปอีกด้วยว่า เราได้เก็บซ่อนทูฮอยเอาไว้ใช้ในรอบชิงชนะเลิศ รับรองได้เลยว่าจะได้เหรียญทองในครั้งนี้ ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ถึงผู้เล่นทีเด็ดของทีมชาติ Vietnam ที่ส่งลงมาในช่วงเซตที่ 4 ของเกมนี้ว่า วันนี้บิกเตียนเล่นได้ดีมาก คาดหวังว่าเราจะมีบอล2ที่มี skill ในการแจกจ่ายบอลที่มากกว่านี้ ซึ่งคนต่อมาก็ได้กล่าวต่อไปว่า ถ้าบิกเตียนนั้นลงมาเร็วกว่านี้ ผลลัพธ์มันจะต้องแตกต่างไป ส่วนคนต่อมาก็ชื่นชมเธอคนนี้ด้วยว่าบิกเตียนเนี่ยลงมาเซตเดียว แต่ว่าสามารถทำคะแนนได้ครึ่งหนึ่งของทุย เธอยอดเยี่ยมมาก ซึ่งคนต่อมาก็กล่าวไปอีกด้วยว่าบิกเตียนนั้นลงมาแล้วก็ได้ทำให้ผู้เล่นไทยต้องสับสน ในขณะที่คนต่อมาก็กล่าวถึงเธอคนนี้อีกด้วยว่าบิกเตียนนั้นสูงมาก แม้แต่อัจฉราพรยังไม่สามารถตีผ่านได้เลย แต่จากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์ว่า ถ้ารอบชิงชนะเลิศบิกเตียนเป็นแค่ตัวสำรอง เราก็คงจะต้องแพ้ไทยไปเหมือนเดิม ส่วนคนต่อมาที่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายในคลิปนี้ก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมในเรื่องนี้ไปอีกว่า ถ้าผู้เล่นของเรามีโชคกันอีกสักหน่อย ทีมชาติไทยก็ไม่แน่ว่าจะสามารถเอาชนะ Vietnam ได้นะ และถ้าโค้ชส่งบิกเตียนลงมาเร็วกว่านี้เพื่อที่จะจัดการกับจิตวิญญาณของผู้เล่นไทย ฉันก็คิดว่าเกมมันจะต้องแตกต่างไป ถ้าเราสามารถไปชิงเหรียญทองกับไทยในรอบชิงชนะเลิศได้ เราก็ควรต้องส่งบิกเตียนลงมาและตีแบบฟ้าแลบเหมือนกับในเซตที่ 4ครับทั้งหมดนั้นก็เป็นบางความคิดเห็นของแฟนลูกยางชาว Vietnam หลังเกมแมตช์นี้ที่ผมได้เก็บตกมาฝากกันในคลิปนี้ ส่วนเกมนัดถัดไปทีมชาติของเราจะลงเล่นส่งท้ายรอบแรกพบกับทีมชาติมาเลเซียในวันพุธที่ 18 พฤษภาคมหรือว่าวันนี้ในช่วงเวลา 14 นาฬิกาตรง ก็อย่าลืมติดตามชมและเชียร์สาวไทยของเรากันต่อครับ แต่สำหรับในคลิปนี้ผมเองก็คงจะต้องขอตัวลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ ถ้ามีความบกพร่องในการแปลณตรงจุดใดแอดมินเองก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ